นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจท่านชีคตอนที่สิบสาม ท่านชีคฮาซัน พาการะเกดสำรวจพื้นที่โอเอซิส สาวน้อยมองไปรอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจ นี่ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเอาไว้ว่าจะต้องมีบึงน้ำ และมีกระโจมดูโรแมนติกเหมือนในนิยายที่เธอได้เคยอ่านและจินตนาการ แต่ที่นี่ทันสมัยกว่ามาก เพราะยังมีตู้คอนเทนเนอร์เพื่อจะได้มี air condition และมีท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ แถมยังมีไฟฟ้าใช้ ไม่เหมือนที่เธอจินตนาการเอาไว้ว่าจะมีแค่บ่อน้ำและต้นไม้ที่ทนความร้อนกับกระโจมเพียงไม่กี่หลัง ท่านชีคพาเธอไปทานอาหารและอธิบายให้เธอฟังว่าก่อนหน้านี้ที่นี่ก็เป็นที่ที่โจรกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่มาแต่ก่อนแต่เก่าดั้งเดิม ตอนที่คณะวิจัยมาถึงก็โดนปล้นสะดม ทว่าพวกโจรที่มีกำลังน้อยกว่าจึงพ่ายแพ้ ท่านชีคไม่อยากให้ทุกคนในเผ่าโจรถูกประหัตประหารหรือขับไล่ จึงให้ทุกคนทำประโยชน์ โดยการผันตัวมาเป็นลูกจ้างทำงานให้กับศูนย์วิจัย โดยสร้างตัวตนให้ทุกคนเป็นแรงงานขุดเหมือง ซึ่งทุกคนก็ยอมทำตามแต่โดยดี เพราะยังดีกว่าจะหนีตายและอพยพไปอยู่ที่กันดารกว่านี้ แถมเป็นแรงงานก็ยังมีเงินเดือน มีไฟฟ้า มีน้ำมี มีน้ำกิน มีของใช้ นับว่าสิ่งที่ท่านชีคทำทั้งหมดนั้น คือการพัฒนาให้พื้นที่นี้มีประโยชน์มากขึ้น สาวน้อยตั้งใจฟังในสิ่งที่ท่านชีคเล่า จนสายตาอยากรู้อยากเห็นนั้น ช่างดูน่าเอ็นดูในสายตาของท่านชีค หลังจากจบมื้ออาหารออกมาจากกระโจม สาวน้อยก็ต้องสั่นเยือก เพราะเวลากลางคืนเย็นจัดไม่เหมือนตอนกลางวันที่ร้อนจัด ท่านชีครีบโอบร่างบางเข้ามาแนบชิด และพาเธอเข้าไปยังตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่ง ภายใน โอ อาร์ มีเครื่องอุปโภคครบครัน ไม่ต่างจากห้องพักของท่านเลยสักนิดเพียงแต่มันจะเล็กกว่าเล็กน้อย สาวน้อยได้แต่มองไปรอบๆด้วยความทึ่ง ท่านชีคพาเธอเข้าไปในห้องน้ำ จัดการกับชุดเสื้อ เสื้อ เสื้อและกางเกงของเธอเหมือนมันเกะกะลูกตา สาวน้อยดิ้นรนด้วยความเขินอาย แต่มีหรือที่ท่านชีคจะยอมปล่อยเธอให้เป็นอิสระ ห้องน้ำที่นี่ไม่มีอ่างอาบน้ำ แต่มี rain shower หนุ่มสาวอาบน้ำใต้สายน้ำที่เย็นชื่นใจให้แก่กันและกัน ผลัดกันดูแลกันและกันก่อนที่ท่านชีคจะอดใจไม่ไหว เพราะเจ้าฮาซันน้อยชักจะเริ่มเหิมเกริมอย่างเต็มที่ เขาจึงช้อนอุ้มเอาร่างแน่งน้อยขึ้นมาวางบนเตียงนุ่มๆ หญิงสาวตอบรับจุมพิตจากปากร้อนชื้น ทันทีที่แผ่นหลังติดเตียง มือเล็กๆ ก็สำรวจเนื้อตัวของท่านชีคตามที่เขาเคยสอน มือเล็กๆถูกมือหนาไต่เดียดลงไปวัดไซส์ เจ้าฮาซันที่แข็งแกร่ง สาวน้อยเขินอายแต่เพราะเธอเองก็ยังคงต้องการเขามากมายเหลือเกิน ไม่เพียงเท่านั้น ท่านชีคยังจูบลงมาถึงดอกกุหลาบดอกงาม แม้ว่าเธอจะห้ามปรามเสียงสั่น เขาต่อต้าน การห้ามปราม ซ้ำร้ายเขายังกลับตัวเพื่อให้เธอทำแบบเดียวกันนั้นกับเขา สาวน้อยที่ไม่เคยคุ้น ทำตามคำแนะนำของท่านชีค แม้จะเงอะงะไปสักหน่อยแต่ก็ยอมทำตาม ด้วยความรักที่มีให้ รสชาติรักแปลกใหม่ได้ดังใจคนสอน ไม่ช้าไม่นานเธอคงจะเป็นงานมากขึ้น เพราะแค่นี้ท่านชีคก็แทบจะมอบกายถวายชีวิตให้กับปากอวบอิ่มนั่นเสียแล้ว สาวน้อยได้แต่เรียนรู้ในสิ่งที่ท่านชีคสอน เธอทำตัวเป็นนักเรียนที่ดี และท่านชีคก็ไม่ทำให้เธอผิดหวัง การะเกดแทบสิ้นเรี่ยวแรง เมื่อท่านชีคพาเธอไปพบพานแห่งความสุข ทั้งคู่หอบเหนื่อยและหลับไปด้วยกันพร้อมกับฝันดี เช้าวันใหม่ การะเกดตื่นมาก็ไม่เจอกับท่านชีคเสียแล้ว แม้ว่าเนื้อตัวของเธอจะปวดเมื่อย เพราะบทรักที่แสนพิศวาสของท่านชีคเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่เธอก็ยังคงหลงใหลท่านชีคที่เป็นดั่งดวงใจของเธอ สาวน้อยรีบเข้าห้องน้ำชำระล้างร่างกายที่ค่อนข้างเหนื่อยอ่อน และออกมาแล้วพบว่าท่านชีครูปหล่อของเธออยู่ที่โต๊ะอาหาร ท่านชีคยิ้มอย่างกว้างขวาง อ้าแขนออกกว้างเพื่อให้หญิงสาวเข้าหาอ้อมกอดของเขา สาวน้อยอายนิดๆ แต่ยอมเข้าหาอ้อมกอดของชายที่เธอรักอย่างเต็มใจ มอร์นิ่งค่ะท่านชีค เขายิ้มรับ หอมแก้มนวลดังฟอดก่อนจะตอบ มอร์นิ่งจ้ะ และจุมพิตที่ริมฝีปากนั้นอย่างอดใจไม่ไหว วันนี้ฉันจะไปส่งเธอที่ศูนย์วิจัยนะ ส่วนฉันจะไปที่ศูนย์อพยพเสียหน่อย การะเกดมองท่านชีคที่มีสีหน้าเคร่งเครียดทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ เอ่อ ขอถามอะไรได้ไหมคะ ท่านชีคหันมาสบตากับสาวน้อยหน้าหวานที่มองมาอย่างเกรงใจ ทำไมท่านชีคดูเคร่งเครียดทุกครั้งเลยที่พูดถึงรัฐกาน่า ทั้งๆที่ไม่ใช่บ้านเมืองของท่านเลย ท่านชีคถอนใจเพียงเล็กน้อยก่อนการะเกดจะรู้สึกผิด ถ้าท่านชีคไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เกดแค่เป็นห่วง ท่านชีคยิ้มนิดๆเมื่อเห็นท่าทางของสาวน้อยดูจะเศร้าสร้อย ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะตอบสิ่งที่เธออยากรู้ การะเกดรอฟังอย่างตั้งใจ เพราะรัฐกาน่าเป็นบ้านเมืองของคนที่ฉันเคยรักมาก ชีคฮาซันตอบ เสียงดังฟังชัด และมันทำให้คนที่รอฟังคำตอบถึงกับอึ้ง คนที่เขาเคยรักอย่างนั้นหรอ สาวน้อยหลบสายตาทันที เธอก้มหน้าลงมองโต๊ะ ในใจรู้สึกเจ็บปวดอย่างไรบอกไม่ถูก ท่านชีคไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย และการะเกดก็แอบเก็บเรื่องนี้ไปน้อยใจ เขาทำตามอย่างที่บอกคือไปส่งเธอที่ศูนย์วิจัย และเขาก็ไปที่ศูนย์อพยพ การะเกดไม่มีสมาธิเลย เธอรู้ว่ายังไงคนเราก็ต้องเคยมีเรื่องแบบนี้ แต่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้มาก่อน ท่านชีคดูเป็นกังวลและเป็นห่วง ก็แน่ละสิ ก็นั่นคือรักเก่าของเขานี่นา แล้วตอนนี้ล่ะ เขายังคงรักผู้หญิงคนนั้นอยู่อีกหรือไม่ ความน้อยใจทำให้การะเกดเผลอน้ำตาคลอน้อยๆ แม้จะบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าสักวันเขาก็ต้องเบื่อเธอ เพราะเธอเป็นเพียงนางในฮาเร็มของเขา อีกหน่อยท่านชีคก็ต้องมีคู่อภิเษกสมรส และรับผู้หญิงอีกมากมายเข้ามาอยู่ในฮาเร็มของเขา แล้วคนอย่างเธอจะไปมีค่าอะไร จงจำเอาไว้เถิดหนาการะเกด เธอเป็นได้แค่ผู้หญิงที่ท่านชีคมีเอาไว้แก้เบื่อ อีกไม่นานเขาก็จะลืมเลือนเธอไป เหมือนผู้หญิงคนที่เคยผ่านมาในฮาเร็มของเขา แล้วคนที่มีแต่ตัวอย่างเธอจะหวังสิ่งใดได้อีก หญิงสาวสูดจมูกที่กำลังแสดงความอ่อนแอผ่านม่านน้ำตา โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำนั้นไม่ได้หลุดลอดสายตาจากชีคฮาซัน เขารู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่เขาก็ปฏิญาณไปแล้วว่าคนอย่างเขาจะไม่รักใครอีก ผู้หญิงทุกคนที่ผ่านมา ที่ผ่านเข้ามาจะต้องไม่มีวันได้รับความรักจากเขา แม้ในใจอีกหนึ่งใจของเขานั้นจะคัดค้าน เพราะเขายังไม่สามารถออกห่างจากร่างแน่งน้อยของหญิงสาวแสนซื่อคนนี้ได้ และตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากมายที่ทำให้เธอเสียใจ เพราะคำพูดที่ไร้น้ำใจของตน จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคตอนที่สิบสาม ขออภัยนะคะ อ่านจนจะจบและอีจิ้งจกมันร้อง วันนี้ตาอ่านใหม่บ่อยมาก พบจิ้งจกมันร้องอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือถ้ามันร้องต้นคลิปตาก็ยังแก้ได้เนาะ แต่นี่มาร้องปลายคลิป อืม จะทำยังไงกับมันดีเนี่ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่พอใจตาต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาเนาะ ชอบในเนื้อเรื่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ไปที่ Facebook ให้ตาบ้างก็ได้เนาะ เผื่อตาจะมีเพื่อนๆเข้ามาดูเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนได้นะคะ ตายังอยากมีเงินเดือนเนาะ เพราะยังไงเพื่อนๆก็ฟังฟรีแล้ว แค่ชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้าง ก็ขอบคุณมากค่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ